พุดดิ้งคาราเมลโกโก้กล้วย ขนมแบบง่ายไม่ใช้เตาอบ นำน้ำตาลทรายกับน้ำเทใส่หม้อสูตรอยู่ในแคปชั่นนะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเอียงหม้อไปมาจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและเปลี่ยนเป็นสีคาราเมลห้ามคนส่วนผสมเด็ดขาด พอได้น้ำตาลสีคาราเมลแล้วรีบเทใส่พิมพ์กว้าง หก นิ้วใช้ที่จับของร้อนจับพิมพ์เอียงไปมาให้น้ำตาลคาราเมลไหลเคลือบก้นพิมพ์ทั่วๆ เคลือบเสร็จแล้วฝานกล้วยวางเรียงลงไปชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่พักไว้ก่อน นำขนมปังแผ่นมาตัดขอบออกทั้งสี่ด้าน ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในเครื่องปั่น ตามด้วยนม นมที่ใช้ใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ ไข่แดง นมข้นหวาน ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้ละเอียดเข้ากัน แบ่งส่วนผสมที่ปั่นได้มาครึ่งหนึ่งเทใส่หม้อ นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อนคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดย้ำส่วนผสมต้องเดือดนะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เซ็ตตัว เทใส่พิมพ์รอสักครู่จนเริ่มเซ็ตตัว นำส่วนผสมที่เหลืออยู่ในเครื่องปั่นทั้งหมดเทใส่หม้อใส่ผงโกโก้ลงไป ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนคนตลอดเวลาจนกระทั่งเดือดแต่แต่ดูชั้นพุดดิ้งสีขาวต้องเซ็ตตัวประมาณนึงแล้วนะ ค่อยๆตักชั้นโกโก้เทลงไปเบาๆ พักทิ้งไว้ให้คลายร้อนนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา สองถึงสาม ชั่วโมงหรือจนกระทั่งเซ็ตตัว เมื่อเซ็ตตัวแล้วใช้มือดึงขอบพุดดิ้งให้หลุดออกจากพิมพ์หมุนๆนิดนึง นำจานหรือถาดใบใหญ่ๆ ครอบด้านบนพลิกกลับด้าน ค่อยๆดึงพิมพ์ขึ้น ถ้าพุดดิ้งไม่ยอมหลุดออกมาตบๆเคาะๆพิมพ์เล็กน้อยกินได้